วัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะมื้อนี้เอียงกับผ้ามาเขาคุ้ยเลยเด้อค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ มี เอฟ ซี เพิ่นบอกนะคะ พี่น้องว่า ลองเอาเห็ดเผิงมาก้อยนะคะ เอียงสิลองก้อยเห็ดเผิงสู่กินนะคะมื้อนี้เห็ดเผิงนี้เอียงไปเก็บตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ พี่น้องบ่แม่นเห็ดเผิงหวานนะคะ มันเป็นเห็ดเผิงที่ว่า เขา เป็นเห็ดเผิงหยังล่ะค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เขาเอิ้น Moronen นะคะ ที่บ่แม่นเห็ดเผิงหวานนะคะ พี่น้องอันนี้ก็เอามาแกงแซ่บคือกันนะคะ จังใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เขามาเบิ่งคลิปจนจบนะคะ พี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด subscribe ถ้ามักคลิปนี้นะคะ พี่น้องจังใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากๆค่ะ ที่มาให้กำลังใจเอียงนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่นะคะ พี่น้องทั้งเพื่อนเก่านะคะจังใดถ้าบ่มีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าหรือว่าพี่น้องนะคะ เอียงก็บ่ได้มาถึงจุดนี้นะคะจังใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากๆค่ะนะคะ อ่า มาเบิ่งกันค่ะว่ามีวัตถุดิบอีหยังแหน่ง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเอียงจะขึ้นให้ขึ้นให้ที่หลังนะคะ ว่ารูปว่าเห็ด อ่าเห็ดเผิง Moronen นะคะ นะคะ ที่บ่แม่นเห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงหวานเป็นดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้องอันนี้เป็นเห็ดเห็ดเผิงอันที่รองมาจากเห็ดเผิงอัน หวานเฮานะคะ พี่น้องแต่มันก็แซ่บคือกันค่ะเอียงก็มักกินนะคะค่ะพี่น้องเอียงก็ได้ต้มน้ำมันเดือดนะคะนี่ เอียงต้มน้ำมันเดือดนี่พี่น้องจะเป็นจังซี่นะคะเห็ดเดี๋ยวเอียงสิขึ้นรูปไว้ให้เบิ่ง อันนี้เอียงคืออ่าถนอมอาหารไว้นะคะ พี่น้องไปหามาได้หลายแล้วก็มาต้มนะคะ ต้มเอาน้ำมันออกพี่น้องนะคะต้มต้มต้มให้มันสุกต้มให้มันน้ำมันแบบว่าน้ำดำๆมันออกนะคะ พี่น้อง แล้วเอียงก็เอามาล้างมันสะอาดแล้วก็เป็นใส่ซองฟิตนะคะเอียงสิเอามาก้อยเบิ่งนะคะ พี่น้องนะคะ เอียงก็เสียลงไปเลยค่ะเดี๋ยวเอียงจะขึ้นรูปไว้ให้ว่ามันเป็นจังใดนะคะ นี่เฮาก็เสียลงอันนี้คือต้มสุกแล้วนะคะ พี่น้องแต่ว่าเอียงก็มาล้างล้างให้จน เฮาไปฟิตนะคะ ตอนเอียงถนอมอาหารเอียงเอาเสียมาล้างนะคะ พี่น้องก็มาต้มจังซี่นะคะแล้วที่นี่เฮาก็ไปล้างที่นึงแล้วก็ไปฟิตไว้พอเฮาสิกินก็มาล้างให้น้ำมันสะอาดนะคะ พี่น้องแล้วก็เอามาต้มนะคะนี่ เอียงสิต้มก่อนนะคะ ที่จริงมันก็สุกแล้วล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่า เพื่อ เพื่อให้มันอันนั้นนะคะ พี่น้องเพื่อมันสะอาดอีหยังมากขึ้นเอียงก็สิมาต้มอีกรอบนึงนะคะ นี่ ต้มแล้วเฮาก็สิไปล้างนะคะ พี่น้องเนี่ย นะคะเอียงก็สิต้มไปก่อนค่ะนะคะสักสิบนาทีพุ่นล่ะพี่น้องนะคะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะว่า อ่า การก้อยเห็ดเผิงเนี่ยเฮาสิเฮ็ดจั่งใดแน่นะคะ พี่น้อง มาเบิ่ง ผักเฮาก่อนนะคะ ผักเฮาก็สิมี อ่าหอมหอมแขกซอยนะคะ พี่น้องใส่เครื่องหัวตะไคร้เครื่องหัวนะคะ อันนี้ตะไคร้ซอยเห็นไหมคะ ตะไคร้ซอยแล้วก็หอมค่ะหอมซอยหัวนึงแล้วก็บักนาวนะคะเอียงใส่หน่วยนึงแต่ว่า อย่าฟ้าวใส่เบิดเด้อพี่น้องมันสิเปรี้ยวแล้วก็พริก พริกนะคะพริกซอยเฮานะคะ เห็นบ่แดงๆค่ะแล้วก็ต้นหอมค่ะหอมนี่เอียงปลูกเองนะคะ พี่น้อง แล้วก็ ที่ขาดบ่ได้ก็คือ เห็ดค่ะพี่น้องเมื่อกี้เอียงพาไปต้มนะคะ เดี๋ยวปีนี้สิพาไปเก็บค่ะพี่น้องเดี๋ยวเสียมาเบิ่งนะคะ ว่ามันเอาผ้ามาเฮ็ดค่ะว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดนะคะนี่ค่ะพี่น้องเอียงก็สิต้มนะคะ ต้มแล้วก็เอามาล้างอีก สามสี่ น้ำพุ่นล่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ปล่อยมันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะเฮาจั่งสิเอามาก้อย แล้วก็ เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงเฮาก็ ง่ายๆพี่น้องมื้อนี้เอียงสิใส่น้ำปลาร้านะคะ อันนี้บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะพี่น้องบ่ได้ค่าโฆษณา น้ำปลาร้านางฟ้านะคะ พี่น้องเนี่ย เอียงซื้อมาแต่ไทยนะคะ พี่น้อง แล้วก็น้ำปลาค่ะ เครื่องปรุงเฮาแล้วก็ผงชูรส ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นค่ะนะคะพริกป่นค่ะพี่น้อง แล้วก็ ข้าวคั่วเนี่ยค่ะ พี่น้อง ผักกินกับเฮาก็สิมีหยังว่าติค่ะ ผักกินกับเฮาก็สิมีผักแพรวค่ะผักแพรวนี่เอียงก็ปลูกเองอันนี้ผักหอมบ่ได้พาลงไปเบิ่งสวนนะคะ อันนี้ผักหอมป้อมค่ะพี่น้องงามบ่ค่ะกำลังงาม แล้วก็มีหอมหัวแดงค่ะนะคะ นี่ผักเขามีสามอย่างนี่ล่ะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะอ่าค่ะพี่น้องมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันนะคะนี่ นี่นะคะ พี่น้องวิธีเฮ็ดเอียงก็สิเอาเห็ดลงไปค่ะ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เห็ดอันนี้มันน้ำหลายค่ะพี่น้องบ่แม่นเห็ดเผิ้งหวานนะคะ อันนี้มันเป็นอยู่นี่เขาเอิ้น Moronen ค่ะ แต่ว่าเอียงบ่รู้ว่า ภาษาไทยเขาเอิ้นผาเห็ดอีหยังอะนะค่ะเห็ดเผิ้งมันมีหลายแบบเนาะ แต่เอียงก็สิใส่ บักนาวลงไปค่ะนะคะ บักนาววิธีเฮ็ดนะคะ เอาเห็ดลงไปแล้วใส่บักนาว เอียงสิใส่สองสองเปียงนะคะ พี่น้องแต่เอียงบ่ใส่เบิดนะคะย้านมันเปรี้ยว นะคะ แล้วก็คนค่ะพี่น้อง ค่ะคน นี่ เห็นบ่คะ คนมันเข้ากันนะคะ แล้วก็สิใส่ น้ำปลาค่ะ กะเอาเด้อค่ะ น้ำปลาเอียงจะใส่ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่กะเอาค่ะ น้ำปลา ปลาแดกค่ะ ปลาแดกก็สิอุ้ยเหี่ยบัดนี้ ปลาแดกใส่ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง นะคะ แล้วก็ใส่พริกข้าวคั่วค่ะใส่ข้าวคั่ว นะคะเสียงดังเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยใส่ข้าวคั่วนะคะ อือหือกินบ่ต้องเว้าถึงค่ะ ใส่พริกค่ะพริกขั่ว กะเอานะพี่น้องเผ็ดพริกอันนี้มันพริกบ้านค่ะพี่สาวเองตำให้นะคะใส่หลายบ่ได้ค่ะ รสชาติพริกนี่ใส่ตามใจชอบค่ะ นะคะข้าวคั่วใส่อีกค่ะมันจังหอม ใส่ข้าวคั่วอีก นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คนให้มันเข้ากันนะคะ ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่น้อยแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายกะเอาเด้อค่ะ นี่ค่ะกะเอา ซิมเบิ่งค่ะพี่น้องว่ารสชาติเป็นจั่งใดบัดนี้เราสิตามด้วยผักนะคะ ต่อไปพี่น้อง รสชาติมันโอเคนะคะ ปรุงให้รสชาติมันโอเคก่อนนะคะพี่น้องนี่ รสชาติแล้วแต่ค่ะ ตามใจชอบนะคะ เอียงก็สิมาใส่พริก พริกที่เฮาซอยนี่ค่ะ เห็นบ่คะ พริกที่เฮาซอย พริกซอยลงไปนะคะ เพิ่มสีสัน พริกหลอ แล้วก็ใส่ตะไคร้ค่ะ พี่น้องเห็นบ่คะ ตะไคร้ แล้วก็ใส่หอมหัวแดงก่อนนะคะ เนี่ย เอาพวกที่มันซ้ำยากๆลงไปก่อนค่ะ คนมันเข้ากันค่ะ อืม เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บค่ะ ไปก้อยเบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี ว่าคือบ่ก้อยกินว่าซั่นสาววานรก็เลยลองจัดเลยค่ะมื้อนี้นะคะ เห็นบ่คะ นะคะ ที่นี่เอียงก็สิใส่ ใส่หอม เอ้ย ใส่ต้นหอมค่ะ ต้นหอมบัวเฮานะคะ เนี่ย อืม ฝนก็มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พริกผักข่อยเราบ่ได้ลงสวนแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยนะคะ ที่นี่ใส่ผักซี่ค่ะพี่น้อง เนี่ยเอาไว้โรยหน้านิดนึงนะคะ ผักเอียงบ่ค่อยได้ซื้อกินเด้อพี่น้องเนี่ย เนี่ยแล้วแล้วค่ะพี่น้องเห็นมันเป็นจั่งใดแซ่บเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ก้อยเห็ดค่ะ ก้อยเห็ดเผิ่ง เผิ่งบ่แม่นเผิ่งหวานนะคะ เผิ่งอีหยังบุ แต่อยู่นี่เขาเอิ้น Moronen นะคะ เดี๋ยวเอียงสิลงรูปให้ไปเบิ่ง เห็นบ่คะ เนี่ยเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ง่ายๆค่ะนะคะ เนี่ย เฮ็ดคือเฮาก้อยเนื้อก้อย ก้อยเนื้อก้อยหมูนี่ล่ะค่ะพี่น้องคือกัน แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นเห็ดแค่นั้นนะคะ เนี่ยตัดเสิร์ฟค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องแล้วแล้วเด้อค่ะนะคะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะนะคะ อันนี้ผักกินกับกับผักผักหอมป้อมนะคะพี่น้องยังปลูกเองผักแพรวนะคะ หอมหัวแดงอันนี้เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องนี่คือลาบเห็ดนะคะ ลาบเห็ด Moronen นะคะ เห็ดเผิ่งค่ะนะคะพี่น้อง แถวเอียงเอียงไปเก็บมันบ่ค่อยได้เห็ดอันเห็ดเผิ่งหวานไหมคะมีแต่เห็ดอันนี้แหละค่ะ แต่ก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้องนะคะ นี่จังใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ พี่น้องกดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้สาววานรนี่เด้อค่ะพี่น้องนะคะจังใดก็เป็นกำลังใจกันไปโดนๆค่ะพี่น้องก้อยเห็ดเผิ่งนะคะพี่น้องนี่